พี่ม้ามีลูกแล้วเหรอ
มี
สองคนเลยเหรอ
มาตั้งนานแล้วด้วยมี
อายุเท่าไหร่แล้ววะคะ
ม.1
โอ
ก็น่าจะประมาณ10กว่าขวบแล้วเนาะ10เท่าไหร่
้ 12 13อะประมาณนั้น
เป็นลูกที่คุณแม่ดูแลอุปการะ
ค่ะ
เป็นลูกอุปการะอยู่ในโครงการของ
อ่า
YWCA
เออ
ใช่
อ้าวแล้วพี่มาไปเริ่มต้น
อืม ใช่อ่ะ
เริ่มต้นมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะ
ยังไงอะ
ส่งเสียเรียนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ส่งเสียเรียนให้การศึกษา
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ เสื้อผ้าอาหารกลางวัน
อืม
มันมีโครงการนี้เริ่มมาเป็น20กว่าปีแล้วน่าจะใกล้30แล้วมั้งคือ
อ๋
ค่ะ
มันนานมากก็บอกลูกเสมอนะบอกว่าเรียนให้เต็มที่เลยนะจะส่งเสียเพราะว่าแรกๆเนี่ยราคาในการส่งเสียเนี่ยมันก็
อ อืมอืม
1,600 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะพอเลยป.6
ครับ
มันก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
พอหลังจากมัธยมถ้าเข้ามหาวิทยาลัยอันนี้ไปคุยกันเองแล้ว
อื
อ๋อ
ม
สามารถไปทำงานแล้วก็กันเองได้ละ
คือเราไปคุยกันเองแล้วว่าเราจะส่งเสียก็ไปส่งกันเองแล้ว
อ๋
ค่ะ
ก็มีคนเคยส่งเสียจนกระทั่งเป็นหมอและ
อ
โ
จบ
ว้า
ห
ว
ฉันอยากเป็นอย่างนั้นมั่งจังเลยอ่ะแต่เด็กๆเนี่ยนะมีอยู่คนหนึ่งก็ไปไกลมาก
ได้บุญมาก
เขาไปถึงไหน
จนมัธยมปลายแล้วเขาก็จะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหม
อืม
ตอนนี้พ่อแม่เขาอ่ะก็คงจะแบบว่า ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เลยต้องเอาลูกไปด้วย
อืมอืมอืม อ่า
ค่ะ
เด็กก็เลยไม่ได้เรียนแล้ว
ค่ะ